อ่าขอสวัสดีกันด้วยนะครับนี่คือรายการ
อ๋อมันเล่นงี้นี่เอง
SHARKGAMER นะครับ เอาวันนี้เรามาเล่น Alien Swarm นะครับ part
วันนี้
ไอ้กะ
ที่เท่าไหร่แล้ววะ
ห่างหายกันไปนาน
นี้เพิ่มมาเยอะกว่าเก่าเหรอครับ
หายกันไปนานนะ Alien Swarm
อ้าย
ใครรู้แมปมึงนำดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ รอรอก่อนครับ รอก่อนครับ รอผมก่อนครับ
เฮ้ยอย่ายิง
เดี๋ยวรอผมก่อนครับ
อย่ายิงเฮ้ย
รอด้วยครับ อย่า
มึงรอ
วัน
เพิ่งรีบ
คนถ่าย
นี้เพิ่ม
เฮ้ยไอ้ฟ็อก
วันนี้เพิ่มมา
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยว
หนึ่งคนนะ
มึง
ออฟไลน์ Garena ครับ แม่งมีคนเข้าโทรเข้ามาครับ
มึงออนมึงรอคนถ่ายก่อนดิ อ๋อ
ไอ้นี่ก็จะบู๊อย่างเดียวเลยไปตายไป
นี่บู
อะไรกูสายสแต็งไอ้เหี้ยไม่รู้หรอก
สเตรง
เนี่ยเว้ยมันยิงกันได้ด้วยเว้ยเนี่ยมึงคอยดูเว้ยแม่งยิงกันได้ด้วย
เออ
ต่อยแม่ง ใช่ช่าง
เอ้าไอ้เหี้ย
เปิดไงเปิดไง
ไอ้ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์เอาไอ้แบงค์เป็นช่าง
โอ้โอ้โอ้
ช่างนี่
โอ้ย
ที่เขาขายตามตลาดใช่ไหมตา
อ๋อ
ช่างช่างมาที่ช่าง
ช่างอะไรเงี้ย ถุย
แป๊บ
มามา
เอาเงิบเลยมุก
มากูสแต็งเอง
แป๊บอย่าเพิ่งไอ้สัตว์กูปรับหน้าจอ
อ้าวเออเออเออเจอ
เอาเอา โอ้เน็ตกู
โอ้
เอาเอา
มาแล้ว
มากูสเตนเอง
เฮ้ย
มามึงนำมึงนำ
ไปครับ
ลงไปเดี๋ยวพี่
เลยพวก
สเต็งนำครับสเต็งนำ
บูเองน้อง
อ่าเดี๋ยวคุมเดี๋ยว
ปล่อยให้มันบัวครับ ปล่อยให้มันบัวพวกเราคุมหลังให้
คุมหลังฮะ
เน่เก็บหมด
นำเลยไอ้เฮียคนถ่ายอ่ะ แม่ง
คนถ่ายกากกว่าคนถ่ายไม่กล้านำอ่ะ
มานี่ดิ
โอ้โห ไปดูคลิปเก่าๆไปบอม
เออ ยิงแหลก
จำจำเอาป้อมปืนไปจำ
ไอ้ป้อมปืนอะไร
เออเอาใครเอาตัวปลดล็อกประตูมาบ้าง
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ใครเอาเหี้ยอะไร
เนี่ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูรีโหลดไปกูมึง เล่นไม่รู้เรื่องแล้วไอ้สัตว์
อู้อู้อู้
ไอ้ประตูนี้ล็อกประตูนี้ล็อก
เปลี่ยนปืนไงวะ
เมาส์กลางอ่ะ
นี่ปืนนี้เทพกว่า
อ้าวล็อกกันทั้งบานเลยใครเอามาวะ
ไม่มีใครเอาเหี้ยอะไร
นี่ไง
เออเอาเองก็ได้วะ
มาปลดปลดล็อกปลดล็อก เดี๋ยวบูเองมา
สัตว์ support หลังให้เนี่ย
ยิงประตูพังแม่งเลย
ปลดล็อกประตูตรงนี้มา
ไม่ใช่เพลง
เฮ้ยมูเมนต์มูเมนต์
เอาตัวปลดล็อกประตูอยู่กับใคร
อุ้ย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 พลาดพลาด
เอาบล็อกเปิดประตูเลย
กำลังเปิดด้วยวิธีของกูอยู่
เออรอประตูพังแล้วค่อยเก็บแม่งให้หมด
ระวังกระสุนหมดแล้วไม่มีคนช่วยครับ
เฮ้ยปลดล็อกประตูเป็นไหมเนี่ยกดหนึ่งอ่ะเขาไปแก้ประตูก็กดหนึ่ง เฮ้ยมาประตูนี้ประตูนี้ไอ้ประตูนั้นน่ะเปิดมาปุ๊บเจอเลยน่ะ
เอ้ยมานี่ออกมาออกมามึงอะไปเชื่อมประตูนู้นไอ้สัตว์
เออช่างแม่ง
กลัวเหรอล่ะ
มานี่ดิมึงมาเชื่อมประตูนี้
มา มาแบงค์คงครับ
เอาล็อกทำไมล็อกทำไมไม่ต้องล็อกกด
เอ้ยลืมแนะนำแขกรับเชิญเหรอ
เดินออกมา ต้องล็อก
เออ เจ้าเก่า
เอา
เหมือนเดิม
โอ้ตาย
อ่ะไม่ต้องอธิบายให้อะไรให้ถี่ถ้วน
ไม่ เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงมันมันยิงกันตาย
เฮ้ยมูเฟนออกมาเดี๋ยวมึงจะโดนประตูทับตาย
อ่า อุ้ยอุ้ยอย่ายิงดิวะมึงอย่ายิงมั่วดิ
เออ
คือ ไปไหน นะ
มึงอะอย่ามาอยู่ข้างหน้ากู
เอาอย่ายิงมั่วอย่ายิงมั่ว หมอตายแล้วจะ
ให้ ให้ฟอกมันนำให้ ต้องพอเรา
ชอบบู
ปืนกูเมฟอยู่แล้ว
บอกแล้วอย่ายืนหน้ากู กูยิงหมดอ่ะ ให้อยู่หน้ากูอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ยิงกับปืนทีก่อน
แบงค์ถอยดิแบงค์คุง
โอ้ ไอ้ไอ้หมอวางฮิวเลย
ออกจากวงฮิวทำไมครับ
เอามาเอากระสุนมาตรงนี้
พี่ไม่หวั่น
ฮิวเต็มละ
ช่างครับ
หมัดจะ
เฮ้ยเอ้าแล้วกูเดินไม่ได้วะอ๋อ
จะหมัดจะมวยจะคุยอะไรก็มา
คอยคุ้มกันด้วยระหว่างกูแก้รหัสน่ะ
เก็บหมดครับกระสุนอ่ะกูอ่ะ
เอ้ยไอ้บอมมึงมีป้อมอ่ะมึงวางดิ
เออแก้เสร็จแล้ว
มีเหี้ยไม่มี
อ่า แล้วหน่วย support
ไปกูบูเองกูอยากได้เวล
ปล่อยให้มันไปตายไป
กูเวลอยู่
ไปไหนต่อ มากันแล้ว
เฮ้ยด่านนี้คุ้นๆนะครับ
มันด่าน
วันนี้วันนี้แก้เสร็จอย่างไว
อุ้ยบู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 แหลกกูแหลกกูแหลก
กูแหลก
หมอ เอ้ยไม่ใช่
โอ้ย
เย้
ช่างช่างล็อกประตู
เนี่ยพูดมาหา
ช่างมาล็อกประตู
เอา ช่างมึงมานี่ดิ
ช่างไม่ได้เอาตัวล็อกมาครับช่างไม่ได้เอาตัวล็อกมา
มึงไปไหนวะมานี่ดิ
ตัวล็อกอยู่กับตัวล็อกอยู่กับฟ็อก
มานี่มานี่
กูบูอยู่
โอ้ยเหี้ยมานี่เร็ว เอาเอามานี่
กูปลดล็อกประตูก่อน
ปลดล็อกทำเหี้ยอะไรมานี่มึงดูแมปดิ เนี่ยควย
โอ้ย
เออเลย
ไม่ไหว
คือ
อยากจะตบให้หัวแตก
มาเถอะกูยิงหัวแตกเลยมา
อ่า
กล้ากับปืนบูเบนนะ
เยสเอา mission แล้วเหรอ
เฮ้ย mission complete อ่ะ
อ้าว
ถ่ายต่อเลยเหี้ยไม่ต้องคงไม่ต้อง
จบ
cut หรอก
เลยครับ
เยสโอ้โหดูที่หนึ่งอ่ะ คนมันเมฟก็อย่างนี้แหละ แหม
โอ้โหเกือบจะเลื่อนอ่ะ
ไอ้เหี้ย เอาใครมาคงมาคุยเลยเนี่ย กดดิกดดิเล่นเหี้ยอะไรกันกด เออ อ่ะ
เอา
ไอ้เหี้ยมาเล่นต่อเถอะ
ส้นเต็นเกมเหี้ยอะไรแม่งลูกเล่นแค่นี้
ครับ เอ้า จะบ่นทำเหี้ยมันเล่นหนุกก็มาเล่นแล้วมามา
กูยังเบื่อเลย
เอา
เอา
ว่าเดี๋ยวเกม
เอาเดี๋ยวขอคัดก่อน